แค่เปิดคลิปมานะคะ ตากล้องเราก็ร้องตกใจใหญ่เลยค่ะ มาแล้วค่ะเอาภาพบรรยากาศที่ฟาร์มมาให้พี่ๆได้ดูกันบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้หลังจากปิดคาเฟ่นะคะน้องมดก็จะกลับมาให้อาหารน้องไก่ค่ะ
ค่ะ
มีมะละกอสุกหลายลูกเลยน้องมดก็ทำกันสอยลงมาส่วนบ่อแหนแดงนะคะ
ส่วน
ก็ยังงามเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะตักเอาไปให้น้องไก่ได้กินกันสักหน่อยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปน้องไก่เลยค่ะน้องมดนะคะ
ช่วย
ก็วุ่นๆอยู่กับคาเฟ่เดี๋ยวยังไงน้องมดจะเอาคลิปบรรยากาศที่ฟาร์มมาให้พี่ๆได้ดูกันเยอะขึ้นนะคะ
เด
น้องๆไก่นะคะ ก็ยังอารมณ์ดีกันเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ที่ฟาร์มอาจจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมมาก เพราะว่าในโรงเรือนน้องมดนะคะ
ขึ้น
ก็สร้างมาเกิน สอง ปีแล้วค่ะ ก็อาจจะมีทรุดโทรมลงไปบ้างเช่นรังไข่ที่น้องมดทำมาจากลังกระดาษตอนนี้ก็มีเริ่มผุลงไปบ้างแล้วค่ะเดี๋ยวน้องมดจะต้องทำรังไข่ให้น้องไก่มาแต่ละวันก็คือทำหลายกิจกรรมเลยค่ะ
อย่าง ตอน แต่
ไม่ว่าจะตื่นขึ้นมานะคะ อยู่ที่คาเฟ่ช่วยงานที่คาเฟ่เสร็จก็กลับมาให้อาหารน้องไก่ให้อาหารน้องไก่เสร็จนะคะ
ให้
เดี๋ยวน้องมดจะพาไปเก็บไข่น้องไก่กันต่อค่ะว้าวน้องไก่ไข่ไว้ให้เยอะมากๆค่ะพี่ๆนะคะ
ค่ะ
รอชมคลิปน้องมดเก็บไข่น้องไก่เลยค่ะไข่ไก่สดๆใหม่วันต่อวันเลยนะและไข่ของน้องไก่ก็สะอาดมากๆเลยค่ะไข่น้องไก่โรงเรือนนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวน้องมดจะพาไปเก็บอีกโรงเรือนนึงกันต่อเลยค่ะวันนี้คุณลูกค้าขาประจำนะคะ
นี่เลย นะคะ เก็บ ค่ะ
ก็สั่งไข่ไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ไข่ที่ร้านนะคะ หมดเกลี้ยงเลย และไข่ที่เก็บมาได้วันนี้นะคะน้องมดก็จะไปจัดส่งให้กับลูกค้าในบางส่วนค่ะส่วนที่เหลือนะคะ
และ
เราก็จะเอาขึ้นไปไว้ขายที่ร้านให้หมดเลยค่ะช่วงนี้อากาศร้อนค่ะพี่ๆท่านไหนที่เลี้ยงไก่แบบน้องมดนะคะ
ค่ะ
น้ำห้ามขาดเลยเติมน้ำให้น้องไก่อยู่ตลอดเวลานะคะ
คอย
และใครมีน้ำวิตามินนะคะ ก็เสริมให้น้องไก่กินระหว่างวันได้เลยช่วงอากาศร้อนนี้น้องมดซื้อถังน้ำมาเพิ่มอีกเยอะเลย
ค่ะ
หรือถ้าในฟาร์มไก่มีฝุ่นเยอะนะคะ
ค่ะ
พี่ๆก็สามารถพรมน้ำแบบนี้ได้ค่ะ เอ๊ะน้องมดแอบเห็นเปลือกแตงโมน้องไก่นะคะ
ค่ะ
ได้กินแตงโมกันด้วยช่วงนี้นะคะ
และ
ลูกตะขบก็กำลังสุกเลยค่ะ น้องไก่ชอบกินกันสุดๆน้องมดนะคะ เก็บให้น้องไก่กินและแล้วนะคะ
และ
น้องมดก็ถือไข่ตกแตกค่ะ นี่นะคะ ไข่ไก่สดมากเลยค่ะ ไข่แดงนะคะ กลมบึกเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องระวังมากขึ้น ไข่ที่เก็บมาได้บางส่วนนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จัดใส่แผงเดี๋ยวจะไปส่งให้ลูกค้าขาประจำของเราก่อนเลยนะคะ
แพง
ส่วนที่เหลือนะคะ
คะ
เอาขึ้นไปร้านให้หมดเลยค่ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ
ค่ะ
ไข่ไก่สดๆจากฟาร์มส่งถึงมือผู้บริโภคเลยต้องรีบทำเวลานะคะ
ค่ะ
น้องมดมีไปทำธุระอีกหลายที่เลยพอดีว่าน้องมดนะคะ
พอดี
ต้องการรังไข่น้องไก่มา และอยากให้เป็นตะกร้าจัดสรรแบบนี้นะคะ
และ
น้องมดก็เลยมาหาร้านทำกันสานให้หน่อยค่ะเมื่อได้ร้านเรียบร้อยนะคะ
ให้ทำ ค่ะ
น้องมดก็ดิ่งตรงขึ้นมาที่ร้านเลยค่ะ ยกไข่ไก่ลงกันเลยไข่ไก่ที่ร้านก็ไม่เหลือสักฟองเลยค่ะ
ไข่
รีบจัดใส่แผงเลยนะคะ มีลูกค้ามารอแล้วที่ร้านนะคะไม่ได้คัดเบอร์ค่ะ
ไข่
แต่ว่าจะเป็นคลาสไซส์เลยไข่ไก่สดใหม่ทุกวันกิจกรรมวันนี้ของน้องมดยังไม่จบนะคะ
เป็น ค่ะ
รีบจัดไข่ใส่แผงจะมีไปขึ้นไลฟ์สดต่อน้องมดก็จะมีไลฟ์ขายสกินแคร์นะคะ
เดี๋ยว ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่น้องมดใช้ในชีวิตประจำวันสองตัวนี้น้องมดขาดไม่ได้เลยนะคะ
และ
นั่นก็คือเซรั่มไฮยากับเซรั่มวิซีใช้มาสามปีแล้วหน้าน้องมดนะคะใสไม่มีสิวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ